ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะหงจ้วนสือนะครับหงจ้วนสือเนี่ยก็คือผลดกเนี่ยผลดกเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ร่วงนะครับ นี่นะนี่ นี่คือเฟิ่นหงมี่อยู่ในมือผม อันนี้คือหงจ้วนสือนะ เนี่ย ถามว่ามันแตกต่างกันมากไหมเนี่ยนะครับแทบจะไม่แตกต่างเลย แต่ที่ที่เห็น สวัสดีช่วงเช้าๆครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้คือคือบรรยากาศในสวนของผมนะครับช่วงเช้าๆนะวันนี้อากาศช่วงเช้าเย็นสบาย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฝรั่งไส้แดงที่ ที่ฮิตเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับก็ถือว่า ราคาต้นพันธุ์ก็ก็สูงด้วยนะเป็นฝรั่งสายพันธุ์ที่ ทุกสวนหรือ มือใหม่นะครับ กำลังอยากจะปลูกก็คือฝรั่งสายพันธุ์หงจ้วนสือ อ่ะนี่นะครับ อันนี้คือหงจ้วนสือผมปลูกได้ก็ก็เกือบปีแล้วครับผมปลูกช่วงประมาณช่วง อ่าหลังปีใหม่นะครับเนี่ยต้นเนี้ย แต่สภาพต้นอาจจะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยดูแลครับผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยผมให้น้ำอย่างเดียว จุดเด่นของ ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะ เนี่ยสองกิ่งเนี้ยนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะ หกผลไม่ร่วงเนี่ยลักษณะจะดูลักษณะผลของเขา นี่นะครับลักษณะผล คือต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าฝรั่งหงจ้วนสือเนี่ยมันมีสองสองรูปทรงก็คือ รูปรูปทรงกลมแล้วก็ ทรงยาวนะครับยาวเหมือนฝรั่งแตงโมเนี่ย สำหรับ คนที่ กำลังจะอยากจะปลูกฝรั่งสายพันธุ์เนี่ยต้องต้องศึกษาให้ดีนะครับเพราะว่า มันจะคล้ายกับอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเฟิ่นหงมี่ ทุกอย่างคล้ายกันหมดเลยนะเฟิ่นหงมี่ก็มี ลักษณะผลกลมแล้วก็ผลยาวเหมือนกัน นะเผินๆดูบางทีก็จะเหมือน อ่าสายพันธุ์แตงโมซิกัวปาร่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเฟิ่นหงมี่ว่ามันคล้ายกันยังไงนี่ดูลักษณะใบนะครับเนี่ยใบ อย่างเงี้ยเป็นเป็นคลื่นเป็นหยักๆเนี่ยรอยหยักอย่างนี้นะ แทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับนี่ ลักษณะใบอะไรต่างๆลักษณะผลก็เหมือนกันก็คือมีมีสองรูปทรงแต่ที่สวนผมเนี่ยผมจะมีรูปทรงกลมนี่นะครับอันนี้คือลักษณะของผลของเฟิ่นหงมี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผ่า ผ่าให้ทุกคนได้ดูว่าลักษณะเนื้อในของเขา อ่าเป็นยังไงนะครับ ถึงผมถึงเน้นย้ำนะครับว่าการจะซื้อฝรั่งสักสายพันธุ์มาปลูกนะครับ เราต้องซื้อกับบุคคลที่เชื่อถือได้นะนะครับไม่ว่าจะซื้อทาง อ่า Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า อะไรต่างๆนะครับว่าเราต้อง ศึกษาเรื่องของฝรั่ง ครับดูที่โปรไฟล์ดูที่ว่าสวนว่าเขามีความเชื่อถือได้ขนาดไหนเพราะว่าถ้าถ้าไม่งั้นจะโดนหลอกแน่นอนนะครับเพราะว่าลักษณะสายพันธุ์ ฝรั่งไส้แดงแต่ละอย่างเนี่ยมันมันมันคล้ายกันมากนะ เฟิ่นหงมี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกเพราะว่ามันผลดกรสชาติอร่อยเมล็ดน้อยนะครับ ไอเรื่องสายพันธุ์ดกเนี่ยผมจะจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ฝรั่งสายพันธุ์ที่ที่ดก ดกแบบธรรมชาติเลยก็คือ อ่าดกแบบ อ่าปลูกแบบไม่ได้ใส่ใจก็คือแตงโมนะครับแตงโมแล้วก็ เฟิ่นหงมี่แล้วก็มานี่แหละหงจ้วนสือเนี่ยครับดกแบบธรรมชาติเลย ส่วนเรื่องรสชาตินะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันก็ มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากให้มันอร่อยเนี่ย เราต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับรดน้ำดูแลใส่ใจทุกสายพันธุ์แหละนะครับแต่พื้นฐานของฝรั่งเนี่ยมัน มันก็คือจะมีนะครับว่าอ่ามันมีพื้นฐานรสชาติของมันอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้คือการดูแลนะครับเดี๋ยวผมจะลองผ่าผลของฝรั่ง เนี่ยเพื่อนของมี่จะผ่าให้ดูเลยว่าลักษณะเนื้อในเขาเป็นยังไง ว่ามันจะแตกต่างกันกับ หงจ้วนสืออย่างไร ผมบอกเลยนะครับว่าแทบไม่แตกต่างกันเลยนะ ฉะนั้นเวลาจะซื้อ ต้อง ต้องดูให้ดีนะครับ สวนเนี่ยเราต้อง ต้องต้องมั่นใจนะครับว่าซื้อมาต้องได้ของแท้อย่างผมเนี่ยผมซื้อกับคนที่เชื่อถือได้นะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหมดู สีชมพูนะครับ มันออกสีชมพูเลยนะมันอันนี้มันก็ยัง ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยลักษณะดูนะนี่ เมล็ดนะครับ รสชาติก็แน่นอนอ่าฝรั่งสายพันธุ์เนี่ยก็รสชาติก็ค่อนข้างใช้ได้นะ ของอ่าเฟิ่นหงมี่เนี่ย หวานนำนะครับ เดี๋ยวผมจะเนี่ยผมจะเด็ดใบนะ ใบไปเปรียบใบไปเปรียบเทียบกันว่า มันไม่แตกต่างกันเลยนะครับใบของเฟิ่นหงมี่แล้วก็หงจุนสือเนี่ย ดูนะ หน้าของใบหงจุนสือเนี่ย จะจะยาวกว่านะครับ จะยาวกว่า แล้วก็รูปคลื่นคลื่นรอยหยักตรงเนี้ยนะครับ ก็จะจะมีมีก็เยอะเยอะกว่าใบยาวกว่าเนี่ยลักษณะ แต่มันคล้ายกันเลยนะครับคือถ้าถ้าเราไม่เห็นอ่าจริงๆนะครับสดๆอย่างเงี้ยเราบอกไม่ถูกเลยว่า อันนี้คือสายพันธุ์สายพันธุ์ไหนฉะนั้นนะครับก็ฝากสำหรับคนที่กำลังคิดจะปลูกหงจ้วนสือนะครับ ต้องต้องดูให้ดีนะครับศึกษาสวนที่เขาปลูกจริงนะครับ ว่าเราจะซื้อมาปลูกนั้นมันจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็เสียเงินเพราะว่าราคามันสูงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมา ให้คนที่กำลังสนใจอยากปลูกฝรั่ง ไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันหงจ้วนสือนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ